ไหนกันแน่ ว้าวใกล้มากใกล้มากๆจะรอดไหมกูจะรอดไหมเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผม BROCCOLI GAMER วันนี้ดูในเกม Bou's Revenge หรือการแก้แค้นของเจ้าโพเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งฮะที่ต้องดูแลเจ้าโพที่นั่งอยู่ข้างๆโซฟาตรงนั้นนะแหมสายตาโคตรจะเป็นมิตร โดยเรานั้นต้องดูแลเจ้าโพให้มีความสุขถ้าโบไม่มีความสุขแล้วก็เจ้าโบนั้นจะมาแก้แค้นเราก็เป็นได้ เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไป start game ว้าวตัวเกมเปิดมาเราอยู่ใน ห้องห้องหนึ่งนะที่เหมือนห้องนั่งเล่นและนี่คือเจ้าโพที่เราจะต้องดูแลสายตาโคตรน่ารักเป็นมิตรนะฮะทำไมมันไม่เหมือนตอนหน้าปกเริ่มเกมเลยวะเนี่ย โอเควิธีการดูแลเจ้าโพนั่นคือให้อาหารเจ้าโพ อาบน้ำด้วยสบู่ ล้างตัวด้วยน้ำให้ยาเจ้าโพ เล่นกับน้องโพด้วยลูกบอลและพาเจ้าโพไปนอนโอ้โหดูแลเจ้าโพนี่มันง่ายจริงๆนะฮะโอเคแล้วเราต้องพาเจ้าโพไปกินข้าวก่อนนะเพราะตอนนี้น้องน่าจะหิวข้าวแล้วนี่ฮะอุ้มเจ้าโพมาเรียบร้อยว่าแต่ห้องครัวไปทางไหนนู่นหรือเปล่ามีตู้เย็นอยู่ โอเคนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะเจ้าโพเป็นเด็กดีล่ะเอา ล้มไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าล้มอ่านั่งนิ่งๆนะน้อง โอเคเรามาดูที่ตู้เย็นว่ามีอะไรกินแล้ว ป้ายอะไรวะเนี่ย ทำไมมีรีออนตรงนี้รีออนเคนเนดีส่งพิซซ่าส่งเร็วภายในสามสิบวินาทีโอ้โหมี The Flash มาส่งเลยนะฮะโอเคไปเปิดตู้เย็นว้าวตู้เย็นเรามี ของกินมากมายเลยนะเอาเป็นแฮมเบอร์เกอร์ก่อนละกันนะน้องจะจะชอบ อ่าอ้าปากรอด้วยเอาไปเลยเจ้าโพ งำงำงำอร่อยจังเลยครับขออีกนะได้เลยเจ้าโพนั้นเอาเป็นน่องไก่เลยละกันเอาไปเลยเจ้าโพ งำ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 ยังไม่อิ่มเลยอยากกินอีกอยากกินอีกอย่างนั้นเหรอนั้นเอานี่เลยอ่าเอาไปเลยอืม ยังหิวอยู่ครับยยังหิวอยู่อีกเนี่ยโอ้โหจะจะหมดตู้เย็นแล้ว ตู้เย็นเราจะพอไหมเนี่ยเอาอ่าอิ่มพอดีนะฮะ ต่อไปเราต้องพาเจ้าโพไปอาบน้ำโอเคไปอาบน้ำก่อนนะลูกแหมกินมอมแมมเชียวห้องน้ำไปทางไหนฮะ เอ๋ นี่หรือเปล่าอ่าเนี่ยห้องน้ำโอเคนี่เลยวางไว้ตรงใกล้ๆฝักบัว โอเคแล้ว ถูสบู่อ้าว ถูไงวะเนี่ยอ๋อเอามาถูนี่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 โอ้โหน้องตัวปิวเลย โอเคถูให้ทั่วนะ ตัวถูเยอะขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> ฟองเต็มตัวหมดแล้วเฮ้ย พอยังอ่าพอแล้วนะฮะถ้าพอแล้ววางคืนที่เดิมผมวางไว้ที่พื้นแล้วกันแล้วก็ราดน้ำนี่เอาฟองออกไปอ่าสะอาดเรียบร้อยนะฮะโอเควางฝักบัวไว้ที่พื้น เอาน้องโพไม่สบายเหรอลูกโอ้โหตาปรือเชียว โอเคต้องหายาให้เจ้าโพแล้ว ยาอยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลยา ยาอยู่ไหนครับ เอ๋ เรามาหายาก่อนนะฮะยามันอยู่ไหนวะ ยามันต้องอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่านี่ฮะเปิดตู้อ่านี่ฮะยา โอเคมาแล้วเจ้าโพ ยาอาจจะขมหน่อยนะลูกทนหน่อยนะอ่าอ้ำเรียบร้อยหายเป็นหวัดแล้วก็อยากเล่นบอลเลยใช่ไหมล่ะ ได้เลยลูกนี่ฮะห้องเอ่อเด็กเล่นนะฮะและนี่คือลูกบอลที่ลอยได้บอลผีสิงหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ฮะอ่ะเอาลูกบอลไปเลยลูกนี่ฮะโอ้ยอ่าน้องยิ้มชอบทำไมบอลมัน <laughs> ทำไมบอลมันเหมือนไม่มีแรงโน้มถ่วงเลยว่าบอลผีสิงปะเนี่ย ผมชักกลัวเลยสิเนี่ยปลาอัดเจ้าโปอ่าน้องชอบน้องชอบความรุนแรงนะฮะลูกบอล <laughs> ลอยไปลอยมาน่ากลัวลูกบอลอืมเป็นไงลูกชอบไหม ชอบเปล่า ฮะ น้องน้องมีความสุขมากนะฮะ อันนี้มันบอลหรือลูกโป่งวะเนี่ยโอเคอยากปาให้โดนหน้ามันหน่อยอืมเป็นไงชอบไหมลูกชอบไหม ชอบใช่ไหมลูกชอบออกไปอีกอ้าว น้องง่วงฮะ ง่วงแล้วครับพ่อได้เลยลูก ไปนอนกันนะเจ้าโพ เออนอนตรงนี้แล้วว่าบนเตียงอ้าวไม่ใช่ต้องนอนตรงนี้เหรอ โอเคนอนอ่า เรียบร้อยนอนฝันดีนะลูกอ้าว โอเค งั้นเราก็ต้องนอนมั่งสินะ ปิดไฟอ่านอนด้วยกันลูกอ่ะ อ่ะนอนด้วยกันโตไวๆนะลูกคืนที่สอง เรียบร้อยฮะผ่านไปแล้วคืนแรก คืนที่สองนั้นจะมีเรื่องราวอะไรน่าขนลุกหรือเปล่าฮะเรามาดูพร้อมกันดีกว่า เอ๋ใครมากดกิ่งเนี่ยเจ้าโพ ใครกันหน้ามากดกิ่งตอนนี้ โอเคเอาละเปิดประตู อ่า ต้องเอาเจ้าโพออกจากเตียงก่อนเหรอโอเคมาเจ้าโพเรามาดูพร้อมกันนะว่าใครมาลูกอะแม่หรือเปล่า โอเค มาเปิดประตู เอ๋อะไรอะ ดูแลโพลีน่า what เจ้าโพ <laughs> ไปอยู่เลยในกล่อง นี่เหรอโพลีน่าดูแลโพลีน่าให้อาหารพวกเขาแล้วก็เล่นเกมกับเขาแล้วก็ไปช้อปปิ้งนะฮะ โอเคนี่คือน้องโพลีน่าว้าวเจ้าโพแกมีน้องนะนะนี่ไง รักกันมากเลยไงอยู่ด้วยกัน โอเคพาเจ้าน้องโพลีน่าไปให้ข้าวก่อนนะน้องน่าจะหิวโอเคแล้วห้องอาหารอยู่นี่อ่าเรียบร้อย โอเคเจ้าโพก็หิวสินะโหไปโพ ทำไมโพหน้าบึ้งงั้นล่ะลูก ฮะไม่ชอบน้องเหรอ โหน้องเป็นเด็กอยู่รู้นะว่าน้องซนแต่ว่าดูแลด้วยกันนะลูกนะเป็นพี่ก็ต้องดูแลเขาหน่อยแล้วทำไมไม่เออยืนนิ่งๆหน่อยลูกอย่าซนโอเคไหม เอ้ามะเขือเทศคนละลูกนะลูกเอาไปนี่นี่ เอาไปอีกเอาไปอีก อ่าแบ่งกันกินแบ่งกันกิน รักกันนะเป็นพี่น้องกันต้องดูแลกันเข้าใจไหม อ่าแตงโมผัดกันลูก อ่า เอาชีสชีสชีสอ่ะ อ่าอร่อยไหม อร่อยค่ะโอ้เยี่ยมมากลูกโอเคข้างในมีอ๋อซูชิ เอาไปเลยเจ้าโพอืมเอาก้อนใหญ่ไปก่อนน้องน่าจะชอบนี่ฮะซาชิมิเอาไปเลยอ่าน้องอิ่มแล้ว เจ้าโพเป็นพิซซ่าแล้วกันนะพี่คนโตกินเยอะหน่อย อ่า พาทั้งคู่ไปเล่นลูกบอลโอเค ไปโพลีน่าไปเล่นลูกบอลแล้วกันนะลูก อ่าไว้ตรงนี้เลย แล้วเจ้าโพล่ะ นะเจ้าโพก็อยากเล่นใช่ไหมมาเลยอะไรด้วยกันนะลูก แบ่งกันเล่นนะลูกบอลมีลูกเดียว นี่นะเล่นแบบนี้นะปาปาใส่พี่โพแบบนี้นะลูกโพลีน่าปาอย่างนี้นะเออปาใส่มันแบบนี้ <laughs> ปาใส่มันเลยนะลูกอ่าเล่นกันนะแบ่งกันเล่นนะอ่ะโอเคเลี้ยงน้องดูแลน้องดีๆนะเจ้าโพฝากดูแลด้วยล่ะได้เลยครับพ่อเดี๋ยวผมจะดูแลน้องอย่างดีเองโพลีน่าก็เป็นเด็กดีตั้งใจฟังพี่ชายด้วยนะลูกได้เลยค่ะโอเคนะพ่อไปซื้อข้าวก่อนนะเดี๋ยวพ่อมานะเล่นกันดีๆล่ะไปละซื้อข้าวดีกว่าท่านผู้ชม หาของเข้าบ้าน อืม เรียบร้อยกลับมาแล้วนะพร้อมถุงกับข้าว ต่อไปต้องไปหาเจ้าโพลีน่าเอ้าเจ้าโพแม่มาต้อนรับเหรอลูกดีมากดีมากแล้วน้องไปไหนแล้วลูกอ่ะผมผมไม่รู้ครับพ่ออะไรนะแกไม่รู้ไงแล้วว่าโพลีน่าอยู่ไหนโพลีน่า โพลีน่าเอ้า เอ๋ มีจดหมายอยู่ ถึงคุณพ่อ หนูจะออกจากบ้านไม่ต้องตามหาหนูนะหนูรักพ่อจากโพลีน่า What ไม่นะเอ้าเฮ้ยเจ้าโพโอ้โหตกใจหมดเจ้าโพ โพลีน่าทำไมถึงออกจากบ้านล่ะลูก ฮะ เจ้าโพแกล้งโพลีน่าเหรอ ฮะ โอ้ยโพลีน่าออกจากบ้านไปแล้วปะโถเอ้ย จะมีเพื่อนเล่นซะหน่อยก็มีเพื่อนซะแล้ว ปะโถ โอเคต้องเอาของไปเก็บหรือเปล่าเนี่ย โอเคเอาของไปเก็บเข้าตู้เย็นก่อนหรือเปล่านะลองดู นี่ฮะเอาไว้ตรงนี้ ไม่รู้ว่าใช่เปล่า เว้ย ตกใจหมดอะไรเจ้าโพมาทำไมเนี่ยบอกให้ไปนอนเออ ทำไมไม่นอน มาเรียกเราทำไมตกใจหมด โอเคแล้วเราต้องทำอะไรต่อตัวเกมไม่ได้บอกนะฮะ ต้องตามหาโพลีน่าหรือเปล่า แล้วโพลีน่าอยู่ไหน เจ้าโพโพลีน่าอยู่ไหนเนี่ย ต้องโทรสั่งพิซซ่าหรือเปล่า อืมไม่รู้แฮะ แต่โพลีน่าอยู่ไหนวะ ในชั้นนี้มีอะไรปะเนี่ยกล่องเกิ่งตู้เตอร์ ไม่มีนะ อืมหรือว่าต้องนั่งดูทีวี ไม่แน่ใจแฮะ ห้องน้ำก็ไม่มีนะ โอเคนะไม่เป็นไร นอนเลยแล้วกันนะลูก โอเคนอนดีกว่าเอ้ยโพลีน่า หายไปจากบ้านซะแล้วคืนที่สาม เออ อยู่กับเจ้าโพสองคน เอ๋ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เจ้าโพหาย ไม่นะเจ้าโพ เจ้าโพมองอะไรตรงนี้เอ้า ทำไมมันมีรอยเลื่อนตรงนี้ล่ะแล้วทำไม หน้าเจ้าโพมันเปลี่ยนไปแบบนี้ What the hell นี่มันรูปหน้าตาแบบในปกเลยนี่หว่า หน้าโคตรน่ากลัวฮะ ของตก แล้วตรงนี้มันเลื่อนได้ เอ๋เหมือนว่าต้องมูฟอุ๊ย เจ้าโพมันเรียกร้องโอเคต้องเอาเจ้าโพไปนอนก่อนนะ โอเคนอนนะลูก นอนกันนะเข้าใจไหม อะเดี๋ยวพ่อไปเช็คหน่อยมีตัวอะไรอยู่ข้างในนี้นะฮะ เฮ้ย ไปเข้าไปข้างในนะมีรอยเลือดอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยแล้วนั่น มีไฟฉาย What cutscene โอ้ไม่นะรอยเลือดเฮ้ยเจ้าโพลีน่านี่นะเอ้า ไอ้โพไอ้ชั่วไอ้โพมันฆ่าน้องโอ้ยขาขาดเลยโพเวนเฮ้ย ไอ้โพมันแค้นเพราะว่าเรารักโพลีน่ามากเกินไปเหรอเราก็รักกันเท่าเท่ากันนะ ทำไมถึงทำอย่างนี้เจ้าโพอุ๊ย โอ้น่าคนน่ากลัวแล้วอะไรเนี่ยเอามาให้เราคืออะไรอะกด E เหรอ คืออะไรวะมองไม่เห็น อ๋อเรากลายเป็น เรากลายเป็นลูกของเจ้าโพแล้วเหรอเนี่ยไม่ เราต้องหาทางออกจากที่นี่นะฮะโอเค งั้นเราให้เจ้าโพพาไปกินข้าวก่อนแล้วกันจะได้มีแรงจะได้หนีหนีออกจากที่นี่ โอเค อ๋อมาแล้วในครัว มีอะไรให้เรากินไหมเนี่ย เอ๊ะ มาให้อะไรเรากินหรือเปล่าแล้วนี่คืออะไรอะวัด คุณได้เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์โทรหาพิซซ่าแล้วในนี้มีอะไรให้เราเก็บไหม เอ๋นี่คืออะไร แบตเตอรี่เหรอ อ้าวนั้นดีเลยงั้นเราไปที่เอ่อ ห้องเด็กเล่นเพราะผมจำได้ว่ามันมีไอ้รถบังคับอยู่นั่น เฮ้ยแต่รถบังคับมันพังเหรอ อ๋อเราต้องซ่อมรถเหรอเนี่ย โอเค เราจะซ่อมยังไง วางไว้ เราต้องซ่อมรถโอเค เอาวางไว้ก่อน อืมงั้นเราต้องไป อาบน้ำหรือเปล่าในห้องอาบน้ำมันน่าจะมีของให้เราใช้นะฮะลองดู มีไหมมีไหม โอ้แล้วทำไมทางมันพังแบบนี้อ๋อเพราะตัวโพมันใหญ่ <laughs> ทางก็เลยพังเหรอเนี่ย โอเค เอ่ออาบน้ำ ต้องอาบเองใช่ไหมเนี่ย เวนเอ้ยอาบอาบอาบถูตัวถูตัว โอเค ไม่มีอะไรอะไรให้เราเก็บนะฮะ โอเคงั้นเราไป เอ่อไปห้องกินข้าวเหมือนเดิม อุ้ยในในซิงค์น้ำมีอะไรอ่ะอุ้ยซิงค์น้ำมียางรถยนต์เหรอ เฮ้ยซิงค์น้ำมียางรถยนต์ เวนเอ้ย งั้นเราต้องกลับไปอะดิ เราต้องกลับไปนะฮะ โอเคโอเค เออต้องกลับไปอาบน้ำ ไปเอายางรถยนต์ผมเห็นอยู่ บ้าเอ้ยดีนะที่สายตาดี นี่ฮะจำได้ว่ามียางรถยนต์อยู่มันตกอยู่ตรงนี้ เฮ้ยนี่ไงยางรถยนต์เก็บคว้ามาอ่า โอเคแล้วก็ไปที่ เออห้องเด็กเล่นนะฮะจะได้ซ่อมรถ เฮ้ยแต่โพมันไม่น่ารู้ <laughs> แม่งตัวใหญ่จัดเอ้ทางพังเลยนะฮะแม่ง โอเค โอเค ยัดยัดไม่ได้เหรอ โยนยางรถยนต์เข้าไป โอเคเราต้อง ให้โพพาเราไปนอนก่อนปะ โอเคพาเราไปนอนก่อนนะฮะ อืมน่าจะดึงดูดความสนใจได้อยู่ อ่านี่ฮะ มาที่ห้องนอน โอเค แล้วยังไงโทรศัพท์ โทร โทรได้ปะ เอ๋เฮ้ยเจ้าโพไม่อยู่แล้ว มันโทรได้ไหมอะ โทรไม่ได้หรอ เปิดไฟ โทรศัพท์ โทรไม่ได้นะฮะ อุ๊ย เจ้าโพมา โอ้ ปิดไฟ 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 <laughs> นอนนอนนอน แกล้งนอนก่อน แกล้งนอน ไปสิ ปิดไฟแล้ว นอนแล้ว หลับแล้ว หลับแล้ว ผมหลับแล้ว ผมหลับแล้ว ไป มันมายืนอะไรตรงนี้วะเนี่ย เราโทรศัพท์ไม่ได้นะฮะ เอ๊ะ เรามีเบอร์แล้วแต่โทรไม่ได้ ต้องทำไงอะ หรือว่าต้องไปเล่นบอล อืม ไม่แน่ใจแฮะ ลองดู ลองไปเล่นบอลดูนะฮะ โยนลูกบอลออกไปข้างนอก ให้มันไปเก็บได้ปะ ไม่ได้เหรอ เอ๋ ถ้าเราลองโยนลูกบอลออกไปข้างนอกดูจะเป็นยังไง ลองดูนะฮะ ได้ปะ <laughs> ไม่รู้ว่าได้ไหม แต่ลองดู โยนลูกบอลไปข้างนอก อุ๊ย ได้ได้ได้ อุ๊ย อ๋อ มันเก็บลูกบอลให้เราเหรอ โอเค นั้นต้องพยายามโยนไปข้างนอกก่อนนะ ตัวมันบังอย่างนี้ ผมจะโยนไปข้างนอกยังไงวะ เอ๋ โอเค มันเอาลูกบอลมาให้เรานะฮะ เราต้องพยายามโยนไปข้างนอกให้ได้ เอาละฮะ นี่เลย โอเค เอามา มา โยนให้ออกไปข้างนอก ออกไป อ่า มันโยนออกไปข้างนอกแล้ว ไปเก็บมาสิโพ ไปเก็บให้พ่อหน่อยลูก โอเค ระหว่างนี้แหละ ซ่อมรถ ซ่อมเร็ว ซ่อมเร็ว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  ซ่อมเร็วเร็ว อ่า เรียบร้อย เจ้าโพไม่เห็นสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า น่าจะขับรถได้แล้วนะฮะ โอเค ต่อไปเราต้องทำอะไรต่อเนี่ย หาทางหนีเหรอ หรือว่าเราต้องไป เอ่อ ไปที่โทรศัพท์ โทรสั่งพิซซ่าหรือเปล่า เพื่อที่จะได้หลอกล่อมัน น่าจะใช่นะ โอเค นี่ไง ให้เจ้าโพกำลังมองเราอยู่ เราต้องหาทางทำไงก็ได้ให้ประตูเปิด โอเค งั้นเราก็ต้องไปโทรศัพท์นะฮะ จะได้ เอ่อ ให้คนมาส่งพิซซ่า ตอนนั้นเราก็จะได้ออกจากที่นี่นะฮะ โอเค โทรศัพท์แล้วเรียบร้อย เจ้าโพไม่อยู่แล้ว โอเค เลขเก้ามันพังก็เลยโทรหาตำรวจไม่ได้นะฮะ ก็เลยโทรได้แค่โทรสั่งพิซซ่า ต้องรอเวลาให้พิซซ่ามาส่งแล้วเราก็รีบออกจากที่นี่ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องรีบไปที่ห้อง ห้องเด็กเล่นก่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะได้ขึ้นรถเลย โอเค ให้เจ้าโพพาเราไปส่งที่ เอ่อ ตรงรถนะฮะ เราจะได้ หนีออกจากที่นี่ บ้าเอ้ยเจ้าโพ ฆ่าโพลิน่า อ่ะเรียบร้อย มันไปแล้ว จังหวะนี้แหละ เอ๋มันมองเรา <laughs> มองตาขวางด้วย จังหวะนี้แหละ ขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว เรียบร้อย ออกจากที่นี่ เราต้องออกจากที่นี่ โอเค ไปเร็ว ออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ อยู่ไม่ได้แล้ว ไปที่ประตู ขับออกไปที่ประตู ตอนนี้เราไม่มีขานะฮะ ต้องออกไปที่ประตู โอเค เปิดประตู โอ้ ไม่ โอ้โหโอ้โหมันปารถใส่เราด้วยบ้าเอ้ยชิบหายแล้วรีบขึ้นรถหนีโอ้โหปากเปื้อนเลือดด้วยปากมันเปื้อนเลือดไอ้เวรเอ้ยขับอ้อมก่อนขับอ้อมก่อนมันมาตามเรามามาตามเราแล้ว ออกจากที่นี่ยังไงวะเนี่ยชิบหายแล้วมันประตูมันปิดอ่ะมันออกไม่ได้อ่ะ โอเคต้องหลอกล่อหลอกล่อให้มันมาหลังโซฟาจังหวะนี้แหละ เข้าไปที่ห้องครัวมันต้องมีอะไรให้เราใช้ได้ดิ มีไหมเนี่ยห้องครัวมีไหม เออมีไฟแช็ก มีไม้ขีดอยู่แต่ต้องเปิดแก๊สก่อน โอเคหลอกล่อให้เจ้าโพมันมาเจ้าโพต้องมาทางด้านขวาทางด้านซ้ายมันมาทางด้านไหนกันแน่ บ้าใกล้มากใกล้มากๆจะรอดไหมกูจะรอดไหมเนี่ยอ้ายไม่รอดโดนแดกไอ้เวรเอ้ยตอนนี้แล้วฮะเราต้องรอดมาเลยเจ้าโพเอ้ยมันปาเรานะโอ้เต็มเต็มแต่เรานี้ไม่ยอมหรอกเว้ยโอเครีบขึ้นรถต้องไปเปิดเตาแก๊สนะฮะแล้วก็เอาไม้ขีดจุดไฟเผามันจะได้จบเรื่องราวความสยองนี้สักทีเจ้าโพลาก่อนไม่ขีดไม่ขีดไม่ขีดเออหยิบหยิบโอเค เราต้องรอให้เจ้าโพเข้ามาในนี้ก่อนนะฮะจะได้ย่างสดโอเครอเวลา ต้องกลับรถดีๆก่อนกลับรถดีๆโอเคจังหวะนี้แหละออกไปแล้วก็ปา ปาสิปามันปาไม่ออกโอเคปาออกแล้วตุ้มเรียบร้อยบ้านบึ้ม <laughs> บ้านไฟไหม้จบเรื่องราวความสยองของเจ้าโบเรียบร้อยนะอันนี้ end credit ขึ้นแล้วแต่ผมจำได้ว่าเกมนี้อ่ะเหมือนกับผู้สร้างเนี่ยมีฉากจบให้เราถึงสามฉากจบเลยนะฮะอันนี้คือฉากจบแรกงั้นเราลองไปหาฉากจบที่เหลือกันดีกว่านะฮะว่าอีกสองฉากจบมันจะเป็นยังไงไป let's go ไอ้เจ้าโพมันเอาเอ้ยคนส่งพิซซ่าไปกินอีกแล้วอันนี้คือฉากจบลับนะที่ผมกำลังหาอยู่นี่ฮะให้เราหาก้อนอุนจิ ให้ครบทั้งหมดเก้าอันนะฮะตอนนี้ผมได้เจ็ดอันแล้วโอเค เราต้องหาก้อนอุนจิเพิ่มนะฮะให้ครบทั้งหมดเก้าอันคิดว่ามันน่าจะมีฉากจบลับอยู่ โอเคครับรถลองไปดูในห้องนี้ดูฮะมีอุนจิให้เราเก็บไหม เอ้ยนี่ไงนั่นไงเตยตรงตู้เสื้อผ้าผมเห็นอยู่ข้างบน อึ๊บเรียบร้อยโอเคขาดอีกอันนึงนะฮะ โอเคอีกอันนึงผมจะหาเจอไหมเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค มันไม่น่าจะมีแล้วล่ะเราต้องไปเปิดประตูก่อนนะฮะเพราะว่าก้อนสุดท้ายเนี่ย มันจะอยู่ตรงช่องตรง ขอบประตูนะอุ๊ยอืมมันปาเราแล้วโอ้เต็มหน้า โอเคฮะเรารีบขึ้นรถนะฮะแล้วก็ไปเก็บอันสุดท้ายอันสุดท้ายมันจะอยู่ตรงช่องตรงนี้ฮะอันที่เก้าโอเคแล้วเราก็จะได้ฉากจบลับแล้วนะฮะนี่เอ้ย เจ้าโบโดนอะไรตัวอะไรไม่รู้กระชากไป <laughs> เป็นก้อนอุนจินะฮะ Pool of Emoji นะฮะอีโมจิขี้เออฉากจบลับ อ๋อเราตื่นขึ้นมาแล้ว เอ๋ก้อนขี้นั่นแอบมองเรา ดูแลเราให้อาหารเรา พาเรามานั่งดูทีวี อ๋อนี่มัน เป็นความรักนี่นา เออ น่าจะคิดไปเองนะฮะโอเคนี่คืออีกฉากจบหนึ่งนะฮะเป็นฉากจบลับคือก้อนขี้นะฮะเราแต่งงานกับก้อนขี้ โอเคนะเราไปหาฉากจบต่อไปกันดีกว่านะครับ let's go โอเคฮะฉากจบสุดท้ายให้เรามาที่ห้องนั่งเล่นแล้วก็เก็บเจ้าเออไม้ไอติมมานะฮะแล้วก็ไปเติมน้ำแล้วก็แช่ไอติมโอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปโทรสั่งพิซซ่าฮะตรงนี้นี่เลยอ่าพิซซ่าก็จะมาส่งภายในสามสิบวินะฮะ จากนั้นเราก็เล่นปกติไปเรื่อยแล้วก็มาเปิดรับเจ้าโพลีน่าฮะตรงนี้แต่ว่าฉากมันจะเปลี่ยนไปก็คือเจ้าโพลีน่ามันจะกลายเป็นแมงมุมไม่นะเจ้าโพ อ้าว รอบนี้โพลีน่ากลายเป็นตัวโกงฮะแล้วเรา เอ๋เจ้าโพเป็นไรไหมแต่เจ้าโพตัวใหญ่มากแล้วตรงนี้เราต้องค่อยๆแอบใต้เตียงไปนะฮะหลบเจ้าแมงมุมโอเคแมงมุมไม่โดนหยิบปลาว้าวโดนแมงเอ้ย โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคเราต้องเอาพิซซ่ากับปลามาให้เจ้าโพกินนะฮะ เพราะว่าเจ้าโพมันน่าจะตัวโตพอแล้วก็สู้จับกับเจ้าโพลีน่าได้โอเคโอเคเร็วๆโอเค เหลือแค่ปลาอีกตัวเดียวตรงนี้ฮะ ด้วยความรวดเร็ว โอเครอรอมันวิ่งวนไป เอาละจังหวะนี้วิ่ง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 โอเคเอาเลยโพตัวโตแล้วสินะมาเลยเจ้าโพลีน่าแกไม่รอดแน่ ตรงนี้เราต้องเอานี่ฮะ bandage ไปรักษาเจ้าโพเจ้าโพโดนโจมตีนะฮะบาดเจ็บตรงนี้ไปรักษา และเจ้าโพก็จะกลับมา มีพลังอีกครั้งหนึ่งได้เลย ลูกพี่เดี๋ยวโพจัดการเองเจ้าโพสู้ๆแล้วโพก็แดก <laughs> แดกโพลีน่าไปเลยนะฮะโพลีน่าแกเป็นแมงมุมเจ้าโพก็ไม่หวั่นกินโพลีน่าเข้าไปแล้วแล้วก็หันมามองเราแบบ ไม่นะเจ้าโพ คงไม่กินกูไปแล้วต่อไปสินะโอ้และตัดจบแบบนี้เลยนะฮะ โอเคฮะนี่คือทั้งหมดของ Bou's Revenge นะฮะมีฉากจบพีคๆเยอะเลยนะฮะโอเคฮะสำหรับ BROCCOLI GAMER ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ